ให้มาขอที่ ก็เลยว่าเอ๊ะที่ตรงไหนที่มันเป็นแบบนี้แหละ ในความฝันอ่ะ เป็นที่แบบนี้เลย เป็นล้อมรั้วแบบนี้เลยก็เลยว่าเอ๊ะมันใช่ที่เดียวกันหรือเปล่าเราต้องไปดูแล้วว่ามันใช่ที่เดียวกันหรือเปล่า ในฝันอ่ะ เป็นผู้หญิง ผู้หญิงไปขอเลขกับผู้หญิงเขาก็เลยว่า ถ้าอยากได้ให้มาเอาที่นี่ ขอเขาแล้วนะเขาไม่ให้เขาบอกว่าถ้าอยากได้ให้มาเอาที่นี่
อ๋อให้มาเอาที่นี่
ก็เลยว่าเอ๊ะที่นี่มันที่ไหนเนาะคิดไม่ออกพอมาเห็นอ๋อมันมีรั้วมีอะไร
อ๋อ
<laughs>
ใช่เลยใช่ไหม
ก็เลยใช่เลยตรงกับความฝันเลย
อ๋อ
เพราะว่าเคยฝันแบบนี้ทีหนึ่งก็ตรงมากเลย
เป๊ะๆเลยเนาะ
ใช่
งวดนี้เป๊ะอีกเด้อ
งวดนี้ก็เป๊ะอีก
โอเค
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่ศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพชรพารวยสิมาเอาตัวเลขกับแม่นิดเนาะค่ะร่างทรงแม่นิดที่ต้นตะเคียนเนาะค่ะต้นตะเคียนตกมันเนาะค่ะเนาะร่างทรงแม่นิดสิมาขอตัวเลขเนาะค่ะแม่ตะเคียนมณีเนาะค่ะเนาะแม่ตะเคียนมณีเนาะค่ะที่ตะเคียนตกมันเนาะค่ะเนาะอ่ะเพิ่นได้ยินข่าวว่าตะเคียนไปเข้าฝันเพิ่นเนาะค่ะเนาะอยากได้ตัวเลขให้มาขออยู่นี่ให้มาเอาอยู่นี่เนาะค่ะมื้อนี้แม่ร่างทรงแม่นิดเพิ่นก็เลยมาเนาะค่ะเนาะไปเดี๋ยวเราไปตามตัวเลขเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะอ่ะไปตามตัวเลขแม่นิดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะในวันโกนเนาะค่ะเนาะวันโกนเนาะค่ะตะเคียนตกมันเนาะค่ะเนาะว่าแม่นิดจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะค่ะเนาะไปเข้าฝันแม่นิดเนาะค่ะเนาะแม่ตะเคียนมณีอยากได้โชคให้มาเอาที่นี่ใช่ปะเออ เป็นตาสนใจเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมนะไปเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปเนาะค่ะเนาะพาไปตามหลังส่งแม่นิดนะคะอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะไปเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปตามเนาะค่ะเนาะอ่ะไปกันเลยค่ะ
ใช่เจ้าแม่ตะเคียน
ใช่แม่ตะเคียนอุไรทองหรือเปล่าเนาะนี่มานี่เนาะค่ะ
เป็นไรเนาะเสียใจร้องไห้เสียใจ
เป็นจังไดฮ้องไห้ดีใจหรือเสียใจเนาะ
มาถามพี่เพชรถามดู
เป็นจังไดเนาะ
แม่นแม่นแม่นแม่ตะเคียนบ่เนาะค่ะ เป็นหยังคือได้ฮ้องไห้เนาะค่ะเนาะ
ฮ้องไห้ดีใจหรือว่าเสียใจแนวใดเนาะบอกหน่อยครับ
บ่บอกบ่ฮู้เด้นี่เนาะ
ไม่บอกไม่รู้เด้อว่าจะให้ทำอะไร
ทำอะไร
หรือว่าอยากได้อะไร
อยากได้อะไรเนาะเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
อยากได้หยังเนาะครับ
บ่เว้าบ่จาเป็นจังไดเนาะครับผม
จะให้อย่างเดียว
จังไดเนาะ เฮ็ดถามเฮ็ด
ถาม
อยากได้อีหยัง
ไม่ตอบเนาะ
มื้อนี้มาขอโชคขอลาภนำใดนี่
อยากได้อีหยังเนาะค่ะ หรือว่าบ่แม่นแม่อุไรทอง
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนอุไรทองหรือเปล่า หรือไม่ได้ชื่อนี้
ชื่อหยังครับ
ชื่อว่าอะไรเนาะ
บอกแหน่ พอสิได้เอิ้นถืกครับ
จ้า
บอกแล้วจะได้
ชื่อว่าแม่ตะเคียนหยังเนาะค่ะ ไม่บอกไม่รู้ได้นี่ ร้องไห้อย่างเดียวนี่ ไม่บอกไม่รู้เด้ ต้องการอะไรนี่นะ
ต้องบอกเนาะ
ค่ะ ต้องบอก
แม่ตะเคียน
ร้องไห้ดีใจหรือเสียใจเนาะค่ะ
อยู่นานแล้วไม่เคยเรียกกูเลย
โอ้ มาอยู่นานแล้วไม่เคยเรียก
แล้ว
มาอยู่ด้วยนานไม่เคยเรียกกูเลย
มาอยู่นานแล้วนี่
ใช่เจ้าแม่ตะเคียนอุไรไหมครับ
ชื่ออะไรเนาะ
ไม่ใช่
โอ้ย ชื่อตะเคียนหยังเนาะจ้า
เป็นเจ้าแม่ตะเคียนไหมหรือว่ายังไงเนาะ
หิวข้าว หิวข้าว
ข้าว ข้าว โอ้ย มันดึกแล้วนี่
อยากกินข้าว
โอ้ เจ้าแม่ตะเคียน
ไม่เรียกกูกินข้าวเลย
ไม่เรียกกินข้าว
บอกชื่อ
บอกชื่อหน่อย
แม่ตะเคียนชื่อว่าหยังเนาะจ้ะ ฮะ มณี
พวงมณี
แม่มณี
แม่มณี
ชื่อแม่มณี
ชื่อแม่มณีบ่
ดวงมณี
ดวงมณีหรือแม่มณี
ชื่อมณี
ชื่อมณี โอ้
ชื่อมณี
หิวข้าวอยากกินข้าวบ่ค่ะ อ๋อ
วันนี้ลูกหลานจะมาขอโชคขอลาภเนี่ย พอจะมีโชคมีลาภบ่เนาะ
พอจะได้โชคได้ลาภไหมเนาะครับ
แม่ตะเคียนมณี
โอ้อยากกินข้าว
เดี๋ยวนี้เลย
กินเดี๋ยวนี้บ่ค่ะ
หายแล้วข้าว
อยากกินข้าว
มีไหมมีข้าวไหมอยู่นู่น
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
อยากกินอะไรเนาะค่ะ
กินอะไรครับอยากกินอะไร
ตักมาให้สักจานหนึ่งราดเลย
อยากกินอะไรอยากกินอะไร ดิบหรือสุกเนาะ
เอาเท่าที่มีก่อนเนาะเจ้าแม่เนาะ
อยากกินข้าวกินกับข้าวกับหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มีแต่ข้าวปลาแล้วดึกแล้ว
กับหยังก็ได้เนาะ
แม่ตะเคียนมณี
ให้ได้สามตัวตรงค่อยสิได้มีของแซ่บๆมาให้กินเนาะค่ะเนาะแม่ตะเคียน โอ้แม่ตะเคียนถึกใจ แม่ตะเคียนมณีเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นสิให้สามตัวตรง
สามตัวตรงๆเนาะค่ะค่อยสิเอาแบบของแซ่บๆมาให้กินเนาะค่ะเนาะ
เออนั่นแหละได้ตัว
เอาได้แล้วขอสามตัวก่อนเด้อ
ค่ะสามตัวตรงๆเด้อค่ะเว้าแล้วก็ขนลุก
สิเอาของแซ่บๆมาให้
สิกินข้าวก่อนหรือว่าสิให้เลขก่อน
ให้เลขก่อนเนาะ
โอ้ยกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
สงสัย
อยู่จังไหนคือบอกบ่เก่า
อยู่นานแล้ว
อยู่นานแล้วโอ้
ไม่เคย
อยากถามว่าแม่ตะเคียนอายุจักปีเนาะค่ะ อายุกี่ร้อยปีเนาะค่ะเนาะ
130 ปี
โอ้130 ปี
130 ปี
130 ปีเด้อค่ะ
อยู่ร่น
โอ้แม่ตะเคียนมาอยู่นานแล้วเนาะ130 ปี
ครับ ขอนั่งเก็บเกียบให้เด้อแม่ตะเคียน
130
130 ปี
เขาไม่เรียกกินข้าวเลยบ่แม่
ไม่เรียกกินข้าวเลย ได้แต่มองเขา
โอ้ย
ได้แต่มอง
แต่แนม
ได้แต่มอง
หิวข้าว
หิวข้าวขอสามตัวเด้อ
ยืนมองเขาไม่กินข้าวเลย
แม่ตะเคียนบอกสามตัวตรงเด้อค่ะงวดนี้เพิ่นสิได้เอาแนวแซ่บๆมาให้กินเนาะค่ะสิได้เอาของมาให้กินหลายๆเนาะค่ะเนาะ
บอกสามตัว
สามตัวตรงเด้อค่ะ
โอ้เขามาละครับมา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาถวายเพิ่นโอ้กับเขาวกับน้ำนี่พร้อมเลยบัดเทนี้เอาไว้
โอ้อันนี้เนาะค่ะเนี่ยค่ะ
เออ
โอ้
กินก่อนกินก่อน
อ่ะ
กินก่อนกินก่อน
แซ่บ
มาแล้วเด้อค่ะ
ของยางแซ่บเลยบัดเทนี้เขาก็มาแล้วบัดเทนี้เนาะทั้งเขาทั้งน้ำเลย
ค่ะข้าวมาแล้วข้าวข้าวโอ้นี่ค่ะข้าว
กับข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว
เอาแซ่บๆเลยเอาแซ่บๆเลยโอ้หิวคักเนาะ
ใช่ไหมตะเคียน
แซ่บบ่ครับ
กินก่อนกินข้าวก่อน
แซ่บ
กินน้ำไปน้ำเด้อเดี๋ยวมันติดคอ
แม่ตะเคียนมณีเนาะ
ก็บ่บอกเจ้าของที่เพิ่น
ชื่อมณี ตะเคียนมณีเนาะค่ะเนาะ
ตะเคียนมณี
กินหลายๆ เด้อจ้ะ กินหลายๆ
ๆ กินหลาย
กินให้อิ่มเด้อค่ะ กินให้อิ่ม
แซ่บๆ เลย เออ ปลา
โอ้ย ไม่ได้กินข้าวนานแล้ว กินให้อิ่ม
ไม่ได้กินข้าวนานครับ เห็นเขาได้กิน มาแต่ยืนดูเขาเฉย
เนาะ
โอ้ สงสัยช่างจรวดไม่ได้ดูให้ข้าวโว้นี่
เอาแซ่บๆ เอาแซ่บๆ โอ้ กับข้าวอย่างอร็ดอร่อยเลยบัดเทื่อนี้ เออ เอาสิได้สามโต
กินให้อิ่มค่ะ กินให้อิ่ม สิได้สามโต
สิได้สามโต
สามตัวเด้อ สามตัวเด้อ สามคำแล้วนี่
สามคำ
สามตัวตรงๆ สิได้เอาแนวแซ่บๆ มาให้กินอีกเนาะค่ะเนาะ
อยากกินลาบกินก้อย
สามตัวตรงๆ อยากได้นางรำก็สิเอานางรำมาให้
พญานาค แม่ตะเคียน
กินน้ำ กินน้ำ เออ
อิ่มบ่ล่ะครับ อิ่มบ่ล่ะ
โอ้ น้ำ
โอ้ กินน้ำ กินข้าวแล้วก็กินน้ำเด้อ บัดเทื่อนี้ สิได้บอกเลขบอกเบอร์ โอ้ คือกินน้ำคักแท้
ใส่หิวจัดด้วย
หิวน้ำแฮงคักเนาะ
อดนาน อดข้าว อดนาน
แม่มณีกินข้าวเลยช่างจรวด
ได้แต่ยืน ได้แต่ยืนรอ ยืนมอง
โอ้ ขวดน้ำหมด
โอ้ย หมดขวดเลย โอ้ย หิว หิว หิว
โอ้
หิวมาก หิวมาก
เบิดขวดเลย
อยู่ตั้งนาน ได้ยืนแต่รอ มอง
เป็นยังไงมาอยู่นี่สบายดีไหม อดแต่ข้าวนี่บ่
หิวแต่ข้าว
หิวข้าวเนาะ มาอยู่นี่บ่ได้กินข้าว
ไม่ได้กินเลย
โอ้ บ่ได้กินเลย
เอาไปเข้าฝันไอ้ช่างกุหลาบนั่นเด้ บ่ได้บอกเพิ่นบ่
กินข้าวแล้วก็สิขอโชคเด้อ บัดเทื่อนี้
สามโต
ขอสามโตเด้อ
สามตัวตรงเด้อ
เขียนให้แน่ครับ แม่มณี
แม่ตะเคียนมณีเนาะค่ะเนาะ
แม่มณี
แม่มณีอายุร้อย
130 ปี
นี่ปากกาครับปากกาเขียนให้แน่ครับ
130 ปี
130 ปี แม่มณี
แม่มณีสิเขียนให้แล้วเด้อ บัดเทื่อนี้
แม่มณีอายุ 130 ปี
อายุ 130 ปี สาธุ สาธุ เอา ขอสามโต สองโตตรงๆ เด้อแม่เด้อ
อยากกินของแซ่บ เดี๋ยวจะจัดให้ ให้บอกตรงๆ สามตัวตรงๆ
ฮะ
แต่
โอ้ 8 ดูแล้วเนี่ย
8
809
809
809
809 อ่ะ สองตัวครับ
ตรงๆ เด้อจ้ะ สิได้มีนางรำมาให้รำ สิได้เอาของแซ่บๆ มาให้กิน 76 เอา
โอ้ 16 เปล่า
โอ้ยเนาะ บาดนี้เป็นเลขอีหยังเนาะ บาดนี้เนาะ
สาธุ
19 16 บ่นี่
อ๋อ เนาะ เนาะ
ตัวฝุ่นชัดเลย 8
09
09
เจ้าแม่ โอ้ย สองตัวนะ เจ้าแม่มณีสองตัวน่ะ เป็นเลขอะไรเนาะ
เจ้าแม่ถามก่อนนะครับ เลขสองตัวฝั่งนี่เป็นเลขหยังเนาะนี่เนาะ บ่ฮู้
บ่ฮู้อีก
ตัวหยังเนาะ สองตัว
ลูกหลานมันปึกแหม
มันปึกแท้นี่
ลูกหลาน
เว้าสู่ฟังได้บ่
ฮะ
อ่ะ เลข
ตัวไหน
เลข 6
เลข 6
เลข
อันนี้เลข 7
เลข 7 เนาะ
เลข 6 เลข 7 อ่ะ
6
โอ้
นี่นะครับ เพิ่นบอกว่าเลข 6 เลข 7 เลข 6 เป็น 76
ค่ะ
ตัวพุ่น 809
ค่ะ
809 นี่ถืกแล้วเนาะ
809 กับ 76 ถืกแล้วเนาะ
โอ้
อ๋อ
สาธุ
สาธุ 809 ถืกเนาะแม่เนาะ
809
ถืกแล้ว แล้วก็ 76 เนาะ โอเคครับผม
สิให้ลูกให้หลานได้จักงวดเนาะ เจ้าแม่เอ้ย
สิให้จักงวดเนาะ
ให้อีก
ให้อีก
ห้างวด
ให้อีกห้างวด
ให้ห้างวด
ให้ห้างวดเลยเนาะ
ตรงๆ เลยเด้อจ้า ตรงๆ เด้อจ้า แม่มณีเนาะ
ให้อีกห้างวด
สิบ่ได้เซ่นได้ไหว้ก่อนได้ ให้มันครบห้างวดก่อนได้ จังสิได้เซ่นได้ไหว้ หรือว่าจังใด
ครบห้างวด โอ้ ครบห้างวดก่อน
ห้างวด
โอ้ย อยากกินหยังเนาะบาดนี้ แจ๊ะปากแจ๊บๆ นี่
809 แล้วก็ 76
809 กับ 76
ครับผม 809 กับ 76
โอ้ยเนาะ หิวข้าวหลาย อายุ 130 ปีเด้อค่ะ
130 ปี
มีอีหยังขาดเหลือบ่เจ้าแม่เอ้ย
หิวข้าว
หิวข้าวอย่างเดียว
อยากได้อะไรไหมเนาะ
เจ้าแม่อยากได้อะไรบ่น้อนี่
อยากกินข้าว
อยากกินข้าว
อยากกินแต่ข้าว
อยากกินข้าว
อย่างอื่นสะดวกสบายหมดเนาะ
แม่อยากกินข้าวบ่ครับ
โอ้
7
มีหยังสิบอกลูกบอกหลานแน่บ่เจ้าแม่ บ่มี งวดแรกก็ขอให้เข้าขอให้มาเด้อ
ขอให้ตรงๆ เนาะ
ครับ อิ่มบ่ล่ะกินข้าวอ่ะ
อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะ โอเคแล้วเนาะ ข้าวก็กินอิ่มแล้ว
พักผ่อนดีซั่น
นี่เนาะ เลขเพิ่นเนาะ 809 เนาะ แล้วก็ 76 แม่นบ่แม่ แม่มณี
แม่มณี
แม่นบ่ครับ แม่นอยู่เนาะ 809 แล้วก็ 76 นะครับ แม่มณีเด้อ
76 79 เพราะว่ามีหางลงพร้อม
76 ก็ระวัง 16 19 ด้วยเนาะนะครับท่านผู้ชม
อ่ะ เบิ่ง อ่ะ เบิ่งเด้อนะ ชัดๆ ชัดเลย
809 โอ้ ไปแล้วบ่นี่
แม่ไปแล้ว
ไปแล้ว ครับ สาธุ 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 โอ้